เราลองมาวัดความชื้นในน้ำผึ้งกันหน่อยไหมคะ โอ้โห ความชื้น 18% แสดงว่าน้ำผึ้งที่เก็บในครั้งนี้ คุณภาพระดับพรีเมียมเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม
Wow!
เทคนิคการเก็บน้ำผึ้งโพรงคุณภาพมีดังนี้ค่ะ 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ ได้แก่ ชุดป้องกันผึ้ง หมวกป้องกันผึ้ง รังผึ้งเปล่า1รัง ที่พ่นควัน เหล็กงัดรัง มีดปาดรวงผึ้ง กระมังสแตนเลสแบบมีรู ถังรองน้ำผึ้ง ถุงพลาสติกขนาดใหญ่ ผ้าขาวบาง ตะแกรงสแตนเลส ขวดบรรจุน้ำผึ้ง ฉลากการค้า 2. ย้ายรังผึ้งโพรงออกจากที่เดิมประมาณ 5-10 เมตร 3. หารังผึ้งเปล่าๆมาตั้งแทนที่เดิมให้ผึ้งงานบินเข้ารังใหม่ 4. เปิดฝารังที่ย้ายมาและหงายฝาขึ้น 5. ทำการตัดรวงผึ้งออกทีละรวงและตรวจหานางพญาผึ้งโพรงไปด้วยพร้อมกัน 6. ตัดแยกในส่วนที่เป็นน้ำผึ้งและดักแด้หรือตัวอ่อนออกจากกัน 7. ไม่ควรตัดรวงผึ้งออกหมดให้เหลือไว้ประมาณ1เซนติเมตรและรวงสุดท้ายควรปล่อยให้เหลือไว้ให้ผึ้งมีอาหารกิน หากในพื้นที่นั้นมีอาหารสมบูรณ์ผึ้งก็จะไม่หนีรัง 8. เมื่อตัดรวงน้ำผึ้งออกหมดแล้วให้นำรังเดิมไปตั้งในตำแหน่งเดิมที่รังผึ้งอยู่ 9. รวงน้ำผึ้งที่ตัดแยกออกมาแล้วให้ทำการเปิดฝารวงโดยใช้มีดตัดผ่าครึ่งทั้งสองด้านและปล่อยให้น้ำผึ้งไหลออกมา 10. ใช้ตาข่ายหรือกระมังสแตนเลสแบบมีรูรองน้ำผึ้งไว้ก่อนเพื่อเป็นการกรองตัวผึ้งหรือสิ่งที่แปลกปลอมออกจากน้ำผึ้งก่อนไหลสู่ถังเก็บน้ำผึ้ง 11. นำรวงผึ้งและถังบรรจุน้ำผึ้งใส่ถุงพลาสติกขนาดใหญ่ และมัดห้อยเอาไว้เพื่อป้องกันความชื้นจากภายนอกเข้ามาในน้ำผึ้ง ฝุ่นละอองหรือตัวผึ้งรวมถึงมดที่มาขโมยกินน้ำผึ้ง 12. ทิ้งไว้ประมาณ 5 วัน ให้น้ำผึ้งไหลออกมาให้หมดรวง 13. นำน้ำผึ้งมากรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่ง 14. บรรจุขวดและติดฉลากให้เรียบร้อย ก่อนส่งจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภคที่รักสุขภาพได้ลิ้มลองได้เลยค่ะ